ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็จะพาขับเรือกันเนี่ยนะครับพาน้องบิวไปที่นี่เลยที่ไหนครับวัดวังวิเวการามโบสถ์จมน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
กลางน้ำเลย
อาจารย์จะเป็นคนขับเองเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว
นั่นไงใช่เลย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแกล้งทีมงานว่าเป็นงูนะมาดู พี่ อาจารย์อยู่ในป่าแค่ตัวนี้มันกลัวอะไรเลย มันไม่กลัว มันไม่กลัว อาจารย์ไม่กล้าถือ ไอแอดเป็นกลัวครับ งู
ไปแล้วไปแล้วครับ
แอดอยู่ไหนแอด
มันรู้แล้ว
ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มึงดู รัดมาอย่างดีเลย มันถ่ายอยู่ครับท่านผู้ชมมันถ่ายอยู่ริมน้ำ แอดรอก่อนเร็ว เอาเหมือนจริงไปเดียวมันรู้ผมหลอก นี่หนีไปนี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปมึงก็หลบกูหน่อย นะไอเกมใกล้หนีกูใกล้ใกล้แอดแล้วมึงเดินหนีกู มึงเดินมาก่อนเดี๋ยวมึงคุยกันมึง ไปเยี่ยวไปทันแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีเยี่ยว
มันมีที่เยี่ยวด้วยเหรอ
มี จะแกล้งมันครับเดี๋ยวมึงใกล้ๆอ่ะมึงโดดหนีก่อน
ได้
มึงเข้าไปก่อน
acting
เสียงลงไปจริงๆ
นั่นไงใช่เลย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็จะพาขับเรือกันเนี่ยนะครับพาน้องบิวไปที่นี่เลยที่ไหนครับวัดวังวิเวการามโบสถ์จมน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
กลางน้ำเลย
อาจารย์จะเป็นคนขับเองเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว ต้องแต่รอ อีกคนนึง
ได้ข่าวว่าอาจารย์เป็นลูกทะเลนะครับ
ทะเลทะเลทะเล
คือโตมากับเรือเหมือนกันเลยครับใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกโตมากับเรืออาศัยเขาอยู่ครับ
อ๋อ <laughs>
พ่อแม่ยากจนครับก็เลยให้อยู่กลางแพ
อ๋อ
นะครับ
จริงไหมฮะเนี่ย
ที่ก็เรียกคำกับต้นกำเนิดคำว่าลอยแพ
อ๋อ พ่อแม่ทิ้งตั้งแต่เด็กว่างั้น
แล้วทีครับที่เด็กครับสงสารมากเลยผมก็เลยมาอยู่กับโชเฟอร์คนนึงนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนสังขละบุรี
ครับ
นะแต่ถ้าจะอยู่ที่บ้านแพ้วครึ่งครึ่งคน
อ๋อ
ครึ่งควบลูก
ไม่ใช่ผู้ชนนะครับ
ทำไมตอนนี้แอดมินไม่ใช่แอดมินตอนนี้ทีมงานผมเนี่ยถ่ายเอาเลยครับคือไม่ทำอะไรอะรถก็ไม่ขับ มีชื่อเลยนะไอ้2 วิเนี่ยอย่าไปดูมันนะฮะ มามั่ง <laughs> ไม่มามั่งเดี๋ยวนอนหลับมั่งเนี่ยไอ้ตัวที่มีหนวดไปไหนแล้วเมื่อกี้เข้าห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวเจองูก็กลัวผมก็เลยหลอกงูมันไม่กลัวสักคนเลย นะฮะงูเป็นไรดูให้ดูดิงูเป็นไร
นี่ครับคืองู
คุณ30 วินะครับ
กลัวจังเลย
แต่ก่อนก็2 นาทีนะครับตอนนี้30 วิ คือร้อนมากอากาศกำลังสบายเลยครับนี่ตัวบนนี่แสบ
ขาด
ไวเลเตอร์
นี่แสบนี่คนที่แสบมากเข้าห้องน้ำ24 ชั่วโมง นี่ครับ เราจะลงมาด้วยแน่
ต้องปล่อยนิดนึงครับ
โชเฟอร์นั่งเลยครับ โชเฟอร์นั่งเลยครับ
แล้วไปเยี่ยงไรเนี่ย
โชเฟอร์นั่งเลย โชเฟอร์เชิญครับ
อาจารย์จะขับด้วยเองเหรอครับ
ผมดูที่โชเฟอร์ก็จับด้วย
ได้ขับจริงอ่ะ
โอเค
อาจารย์ขับเป็นเหรอครับ
เป็นดิ
นั่นไงใช่เลย
จริงๆอะท่วมเข้าไปหลังคาโบสถ์เลย หลวงพ่อมาสร้างไว้พอสร้างเขื่อนเขาแหลมน้ำก็ท่วม แล้วก็ย้ายโบสถ์ไปไว้ข้างบน นะคนมาเที่ยวกันซากปรักหักพังก็ยังเป็นอนุสรณ์
ถ้าเราโชคดีพระอาทิตย์จะอยู่
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ยอดเขาแล้ว เฮ้ยหลัง
เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม
เดี๋ยว
นั่นไงใช่เลย
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะผมที่เดินทางมาจากพรปริริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะฮะถ้ามองเห็นไกลโพ้นเลยนะฮะมาถึงเนี่ยที่เนี่ยตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าโบสถ์เก่าของวัดวังวิเวการามหลวงพ่ออุตมะท่านได้สร้างนะฮะตั้งแต่โบสถ์แรกๆเลยนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยพอทำเขื่อนเขาแหลมขึ้นมาน้ำก็ท่วมท้นมาชาวบ้านก็ต้องอพยพขึ้นในพื้นที่สูงชาวมอญตะลิม ริมฝั่งนะฮะก็จะทำอาชีพการประมงบ้างอะไรบ้างแล้วแต่อยู่ในชายน้ำเนี่ยด้านนี้นะฮะที่ท่านเห็นประมงตรงๆไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นหอระฆังนะฮะและส่วนด้านหน้าผมเนี่ยเป็นอุโบสถ อุโบสถหลังนี้ก็เก่าแก่อายุอานามก็โอ้โหนะนานครับนะ พระเดชคุณเจ้าท่านเจ้าวาดนะครับวัดวังวิเวการามก็คือท่านเจ้าวาดนะครับ ก็คือหลวงพ่ออุตตมะท่านได้สร้างไว้นะตรงนี้เลย เห็นไหม เดี๋ยวผมก็น้องบิวก็จะ พากันไปชมไปกราบไหว้ขอพรคือเป็นสิริมงคลนะครับไปน้องบิวครับ
ครับอาจารย์
กล้องนี้นะ กล้องใหญ่ แล้วก็กล้องตามกล้องนี้ ยังไม่เปิดกล้องใหญ่
ด้านที่เป็นด้านหอระฆังด้านบนสุดนะท่านผู้ชมเปรียบเทียบเอาแล้วกัน
โอ้
แต่เดี๋ยวจะชมโบสถ์เก่าเพราะว่า
ได้ครับอาจารย์
เห็นผมก็ไม่เคยเห็นตอนนี้ส่วนใหญ่ที่มาแล้วเนี่ยมานี่น้ำท่วมท้นสูงเลยครับ
อ๋ออาจารย์มาทุกครั้งนี่คือไม่เคยได้มีโอกาสมา
ไม่เคยปีนี้แหละเป็นปีที่
อ๋อ ครั้งแรกเลยเหรอครับอาจารย์
คือก็ทุกปีมันก็จะแห้งอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันก็มีตามฤดูกาล สีมาอยู่ใช่ไหมเห็นไหม
ครับ
เวลาทำโบสถ์วิหารเนี่ยก็จะมีขอบเขตพัทธสีมา
ครับ
อุโบสถเนี่ยนะครับ
ครับ
วิสงครามนะ เสร็จวิสงครามพวกนี้ก็จะเป็นขอบเขตของโบสถ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะเวลาฝังลูกนิมิตก็จะเป็นถ้าเป็นฐานพระหน้าพระก็จะถือว่าเป็นลูกนิมิตลูกเอกนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ นะฮะ
ครับ
บางทีเราก็เห็นเด็กๆน้อยๆนะมัคคุเทศก์ตัวน้อยบางทีก็ให้ความรู้ต่างๆ
ครับ
อย่างที่สะพานมอญที่ไปใช่ไหมฮะเขาก็จะมี
อ่า
มังคุดอะมังคุดเทศ
ครับ
รู้จักมังคุดเทศไหม
มัคคุเทศก์ครับ
มังคุดเทศมังคุดเทศเป็นมังคุดลูกกลมๆเนี่ยแหละครับเอามาขายไม่ใช่แล้วคนละอย่างกัน
ครับ ครับ คนละแบบกันแล้ว
มังคุดเทศน้อยเนี่ยเขาก็จะบอกนะเป็นนักเรียนนะในพื้นที่เขาจะบอกว่านะที่มาที่ไปเล่าเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆได้นะในช่วงที่เป็น
ครับ ครับ
ในสภาวะปกติเราก็จะเห็นเด็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับมาอยู่ในพื้นที่ก็เห็นเด็กกระโดดน้ำมาจากสะพานมอญ
ครับ ตอนนี้แสงอะไรสวยเลยนะครับอาจารย์
สวยมากครับ
ครับ
จริงๆแล้ววันนี้ท่านผู้ชมนะฮะ3 วันนี้เป็น3 วันที่ค่อนข้างมีพลังความแกร่งกล้าเรื่องของความร้อน
ครับ
เราก็มาคือพาแม่มาทำบุญแล้วก็สุขใจกัน
ใช่ครับ
นะฮะพาแม่มาทำบุญนะแล้วก็เลยเอาภาพดีๆมาฝากท่านผู้ชม
ได้เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไป
นะครับ มาที่ต่อไปไปคุณแม่ครับมาพร้อมหรือยังนี่แสดงว่าจริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นเพราะสุขภาพคนเราอะได้ทำบุญสร้างกุศลกัน
ครับ โอเค ดีขึ้นครับ ครับ
นะฮะจิตใจก็สบายนะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวไปเลยครับไปที่ต่อไปเลยครับไปคุณแม่ไปลงเรือเรา ลำนาวาพวกเราไปนะฮะ
ครับ
เราจะได้ไปสู่ ประตูสวรรค์กัน
นั่นไงใช่เลย
มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคตอน <laughs> น่ารักมาก
เขาย้ายไปฝั่งไทยไม่ใช่ก็ฝั่งมอญค่ะ ส่วนแผ่นตั้งๆตรงนี้นะคะก็
ไหนตั้งตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
ภูเขาด้วยนะ
ไม่ใช่ค่ะตรงนี้
เสาด้วยนะ
ที่เป็นเสา
ค่ะ
เสาอะไรน้อง
เสาปูนโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนเราป่ะ
ไม่ใช่
มันเป็นโรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนมอญค่ะ
อ๋อโรงเรียนมอชื่อ
โรงเรียนวังกะค่ะ
วังกะ
ค่ะ
อ๋อต่อเลยครับ จบแล้ว เก่งมากคือใครสอนนะน้องนะก็คือเด็กเยาวชนนะฮะให้ความรู้คือถือว่าเป็นมังคุดลูกกลมๆไม่ใช่
มัคคุเทศก์
มังคุเทศน้อยนะฮะเก่งมากเลยมีกี่คน4 คน เดี๋ยว ลุงหัตถานี่จะให้สตังค์นะจะพอหรือเปล่าไม่รู้ มีกี่ใบเนี่ยไอเกมมีกี่4 ใบเปล่ามึงอะ แลกร้อยดิไอ้น้องใครมี4 ใบมั้งมารวมกันเลยพี่บริโภคไปยืมก่อนยืมก่อน4 ใบเนี่ย1แล้วยืมอีก3 ใบอุตมะท่านสร้างใช่ไหม
ใช่
สร้างเมื่อปีไหนค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เก่งมากค่ะไม่ทราบอ้าว ครับครับพูดก่อนนั่นไงใช่เลย นั่นไงใช่เลยนั่นไง
นั่นไงใช่เลย
ใช่เลยทำนี้นั่นไงใช่เลยพร้อมๆกัน
นั่นไงใช่เลย
ใช่เลย
เอากล้องนี้กล้องนี้
สุดยอด มาพร้อมๆกันเร็วนั่นไงใช่เลยเร็ว
เอากล้องนี้
เอาตังค์
3 2
เอาพร้อมๆกันนั่น
นั่น
นั่นไง
ไงใช่
ไงใช่เลย
ใช่เลย
เลย You
ขออีกที
understand?
ขออีกทีขออีกที
ขออีกทีนะครับ
Again. Hey you,
ขออีกที
can you speaking?
มาครับ
Okay, you know.
พร้อม
บังคับว่า
พร้อมนะครับ
เข้าใจก็
5
อ่ะ
4 3 2
นั่นไง
นั่นไงใช่
ใช่เลย
ใช่เลย
เลย
Can you speaking?
โอเค
Yeah, you ไม่
พ้นจากโควิดแล้วมาที่ที่นี่นะคะ
โอเคอ่ะเที่ยวที่นี่เที่ยว
เที่ยวที่นี่เอามา
อ่
ที่นี่อ่ะพร้อ
เดี๋ยวพูด
า
มๆกันอ่ะนี่อ่ะ1 2 3 เริ่ม
พร้อมนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
เดี๋ยวเพิ่งเดินนะมา 5 4 3 2อ่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพลอยค่ะ
ถ้าพ้นจาก โควิด
ถ้าพ้นจากโควิด
คน อย่าลืม
แล้วมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ
อ่าโอเ
โอเคเก่งมากปรบมือ
ตบมือ
ค
ยูปรบมือ
อาจารย์
นี่ครับท่านผู้ชมฮะนี่คือความน่ารักของเด็กท่านผู้ชมถึงแม้เนี่ยเราจะให้สินกำลังเล็กน้อยกับน้องน้องก็ยังดูแลทำไมต้องจับเรืออย่างนี้ครับน้องพลอย
อ่า มันไม่ให้มันไหลเหรอ
ไม่ให้ไหลเหรออ๋อถ้าไหลแล้วจะไม่ตื่น
อ๋อ อ๋อ
ห้ามไหล
ห้ามไหล
เชิญไปกับคุณแม่
อันนั้นมันเสียชีวิตแล้ว
นิมนต์ อะไรครับ ไม่มีขนมมาฝากเลย
นะครับอาจารย์
ทีหลังหนูต้องใช้แมสปิดปากด้วยนะลูกนะ
ฮะ
นั่นไงใช่เลย
อีกที่ครับท่านผู้ชมครับ ด้านนี้ก็คือ อุโบสถนะที่เป็นหลังเก่า ถือว่าเป็นโบสถ์ไทยที่สมเด็จอดีตสมเด็จสังฆราช ตั้งแต่สมเด็จสังฆราชองค์ก่อนนู้นนะฮะท่านได้ไปสร้างไว้นานแล้วนะครับนะแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ แล้วเป็นโบสถ์ที่นะมีซากปรักหักพังนะครับแต่ว่ายังเป็นนะเขาเรียกว่า ศิลปะนะแล้วก็ ที่เหนื่อยครับศิลปะและสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนะที่มาสังขละบุรีต้องมาเที่ยวชมแล้วก็มากราบไหว้สักการะขอพรเดี๋ยวผมจะพาน้องบิวเนี่ยเดินขึ้นไป ท่านผู้ชมครับเหนื่อยเดินทางมานะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะน้องมังคุดน้อยเก่งมากนะเพราะว่าถ้าครั้งหนึ่งในผมมาถ่ายรายการเนี่ยจะมีที่สะพานมอญเนี่ยน้องเองก็จะมีคุณครูเนี่ยให้ความรู้เรื่องราวของสถานที่ต่างๆนะครับเนี่ยเก่งมากนะเด็กสมัยนี้นะต้องส่งเสริมกันช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเพราะช่วงโควิด -19 แต่ว่าผมเองได้มาในภารกิจนะในภารกิจงานของผมนะครับแต่ส่วนเนี้ยก็คือมา เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับเห็นไหมฮะท้องฟ้ายามเย็นนะฮะที่ กำลังจะตกลงนะฝั่งของ นะสามประสบนะครับ แม่น้ำสามสายมารวมกันเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวชมบรรยากาศเลยสวยๆครับท่านผู้ชม ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเราไปชมโบสถ์เก่ากันเลยครับ
นั่นไงใช่เลย
กันน้องบิวไปเดี๋ยวดอกไม้นะฮะกระทูบเทียนพร้อมแล้วเราจะไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธราชในโบสถ์หลังเก่า
ครับอาจารย์ ครับ
นะฮะไหว้พระพุทธราชกันไปเชิญครับทางขึ้นเนินนิดนึง ไปเดี๋ยวแดดจะหมดเขาก่อน เหนื่อยเลยครับ บิวอันนี้ให้แม่ให้น้องด้วยอ่ะ
ครับอาจารย์
อาจารย์เอาหนึ่ง สบาย อ่ะอันนี้ด้วยเทียน ไม่มี หมดเลยหมดเลย ไป โอ้โหก็ทำบันได สูงตั้งงาน
เลยเดินเดินนี้เลย
ไปเลยครับ
คนละทาง
โอเค ทางขึ้นสวยมากเลยครับอาจารย์
เหนื่อย
โบสถ์เก่าจริงๆ
โบสถ์เก่า เป็นโบสถ์ของไทย ฝั่งนู้นฝั่งมอญ ด้านขวาซ้ายมือเราก็อะไรไป
ครับ
ไม่เป็นกะเหรี่ยงครับ
พระพุทธชินราช
ใช่ครับคือ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ในอดีตตอนเก่าท่านได้มาสร้างไว้นะครับ
อ๋อ
องค์ก่อนนู้นนะครับ ส่วนทางนี้ถนนยังไม่ถึง
หลบเข้าผมเลย ดวงตะวัน
ครับ ต้องนั่งเรือมาอย่างเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
เรือ เหนื่อย เหนื่อยดูเลย
อาจารย์สู้สู้อาจารย์สู้สู้
โอ้
นะครับดันอาจารย์เข้าไปครับใช้เกียร์ต่ำนะครับ
ผมสบายครับท่านผู้ชมครับไม่อยากจะคุยครับชีวิต เหนื่อยเว้ยจะขาดใจ
อาจารย์
ในด้านหลังก็จะเป็น
ฝึกวิชา
รากไม้นี่ก่อตามผนังหมดแล้ว
กับเอียกล้วยมาแล้ว
นี่
โอ้กัดแต่คนอีกโอ้ยเลย กัดเต็มอีก
เต็มอ่ะ ครับเอา อาจารย์ครับ ไม่มี
ตอนนี้ เรากำลังพาน้องบิว แม่
เอาไปเครื่องไหนวะ
จะเข้าไปหน้าโบสถ์นะครับ
ไมโครโปร
ไปครับ
จำเรื่อง
เชิญเชิญ
เนี่ย
นี่นะฮะ
มันสองไม่มีเลย
พร้อมไปดึงตรงนี้ก็คือ
มี เอาแต่แบบนี้มาแผ่นเดียว
ด้านหน้าติดน้ำด้านหลังติด
เดี๋ยวเอามา
นะภูผาสูง ไม่มีถนนครับ เนี่ยฮะน้องบิวเข้าด้านหน้าเลยครับ
นั่นไงใช่เลย
พุทธรูปัง ปิตัง ติปิ กาจารเวนะปตัง นะมัง พุทธังอารัตนาสังฆารังสังฆารังสังฆา พุทธเมตตัง อารัตนานังพุทธ ธัมมังอารัตนานัง พุทธังสังฆังอารัตนานัง แล้วก็จะปิด ทองนะครับพระพุทธชินราช ขอพรแห่งพระพุทธชินราชปกปักรักษาอภิบาลนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคนที่ได้ชมคลิปของผมนี้ด้วยนะครับ อายุก็จะเป็นรากโพรากไม้เก่าแก่ นะครับที่ตรงนี้70 ปีแล้วนะเก่าแก่มาก นะฮะถนนไม่มีนะฮะก็อยู่ ติดอยู่กับเขื่อนเขาแหลมนี่เลยนะครับ สามประสบครับแม่น้ำสามประสบนี่เอง บรรยากาศรอบนอกนะผมว่านะฮะถ้าใครที่ไม่เคยมาเนี่ยอยากให้มาในช่วงเช้า หรือตอนเที่ยงนะครับก็จะมีเรือนะครับพร้อมทั้งมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะครับแต่ช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงของโควิดนะครับ -19 นะครับ ก็เป็นช่วงที่ เราเพียงแค่มากราบไหว้สักการะขอพรให้เป็นสิริมงคล นะครับเราอยากให้ทุกคน มาร่วมกัน <laughs> ป่าด้านนี้ก็ติดกัน ครับเห็นรอบๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ คือป่าไม้ทั้งนั้นเลยนะฮะตรงนี้ยังร่มรื่น นะด้านหน้าผมที่บอกนะถ้าท่านผู้ชมมองไปตามผมเนี่ย ก็จะเห็นความสวยสดของวิจิตรช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์ตก งามมาก รากไม้รากหญ้า รากไม้รากหญ้านี่เยอะแยะ นะฮะ รากไม้ก็เกาะกิ่งตอนที่ผมมานะฮะในช่วงความสมบูรณ์ช่วงหน้าฝนเยอะกว่านี้นะฮะเพราะว่ามันชุ่มชื่นด้วย ฝนตกนะครับ จะเห็นมัคคุเทศก์น้อยแล้วก็ท่านที่เข้ามานะครับพอสมควรเลยแต่เนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มากันไม่ได้มากเลยครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงอยู่ห่างไปพวงนะฮะผมมีโอกาสมา ภารกิจนะฮะภารกิจของรายการนะโดยมีต้องประชุมคณะทำงานนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับจะเห็นนี่ด้านหลังอุโบสถนะครับคือหลังคานี่ไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยครับ
นั่นไงใช่เลย
กูมากเลยหมวกมึงหล่นแล้วเนี่ยภาระกูอีกแล้ว คือทุกครั้งอะที่มึงอยู่กับกูอะกูเข้าใจอยู่นะอยากทำบุญอะแต่อย่าให้เกิดเป็นภาระกับพวกเราเยอะเกินไป
ดูทางลงนะครับ
นะ
ทางลง
เรา มากับอาจารย์นะครับ
โอ้โห ไม่ต้องมาที่หลังไม่ต้องมาก็คือแบบไม่ต้องมาแล้วไง
มากับอาจารย์ครับ
ครั้งเดียวรู้กันเลยอะ
ใครไม่เห็นหน้าตากล้องครับ
โอ้โหตัวแสบนี่ครับเนี่ยไม่ต้องไปดูไป2 วิอะไรเนี่ย
ทางลงนะครับผม
คือดูไปก็เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม
2 วินะครับ2 วิ2 วิ
พาเต็มที่ได้อย่างเดียวลงคลองครับ คือปกติก็เป็นชั่วโมงไงอันนี้2 วิจบครับ คือไม่ทันมีโฆษณาฮะใน YouTube ตัดก่อน คือได้แค่ 2 วิครับ
อ๋อ ครับ
เขาเปิดไปที่อื่น
คือเรามีหลายคลิปใช่ไหมอาจารย์
ที่มาของ2 วินะครับ
หลอกตากล้องข้างหลังเลยครับ
อ๋อ
ของผมหัตถา
มี
Channel อันนี้2 วิครับ
อ๋อครับ
คือดูแป๊บเดียวพอครับไม่ต้องดูนานหรอกครับ
รู้สึกโป๊ะ
คือสาระไม่มีอ่ะ
<laughs> มีแต่หน้าตาดีไปวันๆครับผมขอโทษด้วยครับ
ไม่ไหวเนี่ย รู้สึกเป็น ผู้ชกกับนักมวยเนี่ยเราอะ
ใครครับอาจารย์
นะครับมึงอะ
<laughs>
<laughs> หน้าตาเหมือนมากเลย นะครับ
คุณชกใครครับ
ผู้ชกอันนี้แหละคุณจั่วนะฮะ
บัวขาวละ ชื่ออะไรครับ
<laughs> บัวไม่รู้อะ
ยี่หลง
บัวขาวอีหลงนี่แหละครับดู นี่เด็กๆน้อยๆนี่ก็ยังอยู่นี่สภาพนี่ท่านผู้ชม ยังเป็นสภาพแบบบ้านๆนะฮะให้เราเห็นนะ คือส่วนใหญ่แล้วมาเนี่ยก็จะกลับกันละ3 โมงกลับแต่เนี้ยก็คือเห็นละชาวบ้านหายหมดละ จะมีน้องๆหนูๆนะฮะแล้วก็ชุมชน ไปดูตรงนู้นชุมชนเนี้ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันครับเลี้ยงควายเนี่ยนะฮะข้างหน้าเลยครับ
ครับ ควายเดินอยู่ข้างหน้าโน้นใช่ไหมอาจารย์
ข้างหน้า อ๋อมึงด้วยครับ
ขอตึกโป๊ะ
<laughs> กูว่ามึงแหละ
<laughs> นึกว่าจะรอด
ได้ครับเดี๋ยวไปดูวัวเอา
เมมพอมีเมมป่ะพี่
เดี๋ยวไปดูควายก่อนครับพี่
เป็นพอไหม
มีป่ะ
เมมมีเมมมีปะ
เอามี
เปลี่ยนเมม
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูวัวกันไปดูวัวกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนเมมให้อาจารย์
นี่ ดูก่อนไม่แน่ใจ
อาจารย์กำลังวิ่งไปหาวัวนะครับไม่รู้ไปคุยอะไรนะเราไปดูกันนะครับ
วัวครับ คือท่านผู้ชมเนี่ยวิถีชุมชนที่เนี่ยนะครับผมบอกว่าในริมน้ำเนี่ยนะฮะมีทั้งชาวมอญมีทั้งชาวกะเหรี่ยงสองฝั่งฟากน้ำนะครับ ผมว่าถ้าเราได้เห็นนะก็คือเป็นวิถีทางชีวิตของเขานะฮะผมก็มาชมนะฮะใครที่มา โบสถ์วัดบ้านเก่าเนี่ยนะฮะก็จะเห็นนะว่าเป็นโบสถ์เก่าโบราณแล้วนะฮะหลังจากที่ไหว้พระเนี่ยท่านก็ดมทัศนียภาพนะพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยมาก
สวยมากครับ
ก็จะมีชาวประมงต่างๆนะฮะ
โอ้ยสวยมากเลยอาจารย์ตรงนี้
ใกล้ๆนะนี่โอ้โห วิวทิวทัศน์นี่
อาจารย์
งดงาม
นิ่งๆครับ
งดงามเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดไหมครับหลายๆคนที่ช้าผมทราบอยู่คือยังไงก็ตามฝากช่อง
ใช่ครับ
YouTube ของผมด้วยนะครับคนที่ถ่ายอยู่ก็คือในช่องทาง YouTube 2 วิแต่ที่เหลือนะครับดู แล้วดูว่าจะไปชมของเขาต่อหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยช่องผมหัตถาเนี่ยที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะฝากด้วยนะครับท่านเห็นนะฮะในวัวกำลังมองเลยครับ
อันนี้จะมาทำอะไรอาจารย์
เขามองไม่คุ้นกับเรานะฮะ นี่ เห็นไหมฮะชาวนาก็เลี้ยงวัวแต่ผมยังงงเหมือนกันเนี่ยเวลาเขาจะวัวข้ามไปฝั่งนู้นนะเขาจะทำไง
ก็ปล่อยมันข้ามไปเลยอาจารย์
นี่ ข้ามไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันข้ามได้ วัวมันฉลาด
วัวทำไมมีเขาสั้นกว่าควาย
พร้อมจะให้แตกต่างอาจารย์
ไม่ใช่เพราะมันเรียนน้อยกว่า
เฮ้
แต่ถ้าเรียนสูงมากเนี่ยควาย
อ๋อ
เรียนยิ่งโง่ยิ่งโตยิ่งเซอะเหมือนมึงอะ
อาจารย์ไปไหนครับ
นี่เนี่ยก็จะดูไงก็จะดูริมน้ำว่าเป็นไง ไม่รู้ว่าเขาถ่ายอะไรกันเนี่ยนี่น้องตัวน้อยอยู่นี่จะถามเขาเก็บวัวแล้ว คือผมเพิ่งเห็นครั้งก่อนมาแล้วเนี่ยคือไม่เห็นอย่างนี้เนี่ยฮะเขาก็คงเลี้ยงแหละริมน้ำคือถ้าเป็นหน้าน้ำเนี่ยโอ้โหน้ำขึ้นถึงนี่เลยนะครับ
เนี่ยเราจะเห็นสีเหลืองของอาจารย์นะสวยมากเลยนะฮะ
ใช่ใช่ นี่โอ้โห
ใช่ไหมดูทิวทัศน์ฮะ
เห็นฮะ คือถ้าเป็นขวามือผมก็เป็นพุทธคยานะฮะเห็นฮะขวามือเนี่ย จะเป็นที่ หลวงพ่ออุตตมะท่านได้สร้างไว้นะสร้างไว้นะครับในส่วนนู้นนะครับ แล้วก็ที่โบสถ์เก่าอยู่ฝั่งนู้นเลยนะที่หอระฆังอยู่นู้นเลยเมื่อกี้เราที่ไปเจอมังคุดเทศน้อยนะฮะตัวน้อยอยู่ฝั่งนู้น
มะกุเทศครับ
ฮะ
มะกุเทศ
มังคุดเทศมังคุดลูกเล็กเลยครับมังคุดเทศ นี่แหละครับเราไปดูเขาขายเลยกัน เนาะท่านผู้ชม ยังได้อยู่จะมาเวลา
อันนี้ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เราไปดูกันน้องเขาขายอะไรกันนะครับมีเรือลำน้อยอยู่ เนี่ยเรือนี่เลย พระอาทิตย์กำลังตกเลยนะฮะ ขอบคุณทีมงานสองวินะครับเดินทางมากับเรานะครับด้วยความบังเอิญเหมือนกัน เราก็จะเอาความเพลิดเพลินฟังน้องขายอะไรลูก ยาโบตะเปิง
ฮัลโหล
ขายอะไรอ่ะขายอะไร
ทำอะไรลูก
ฮะ ฮะ ขายอะไร
ทำอะไรอ่ะดูคลิป
ขายปลา ดูคลิปอยู่
อันนั้นในนั้นมีอะไรอ่ะ ในรังมีอะไรมีปลาป่ะ
ปลาปะ พูดไทยไม่ได้
ลูกไปไม่ได้
บางเด็กบางคนก็เดี๋ยวต้องหาผู้รู้พูดได้ปะ
อ๋อ
Are you speaking? No. Thank you. โอเคน้องฟังฝรั่งได้นะครับภาษาฝรั่ง น้องเข้าใจตรงกันนะฮะน้อง speaking นะผมก็เลย on reading for your hand เลยนะฮะ คือริมน้ำนี่ท่านผู้ชมนะฮะสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าหน้าน้ำเนี่ยขึ้นไปถึงนู้นเกือบถึงตรงลานตรงนู้นเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยโอ้โหความฟังใหญ่ไพศาลเนี่ยนะครับมันร่มเย็น เมื่อกี้นี่ท่านผู้ชมพอเทียบเรือมาไอทีนะทีพุ่มกับผมเนี่ยเขาไปจับลูกปลาช่อนคือจับให้ไปลงน้ำไปน้ำมันพัดมาเนี่ยปลามันก็จะค้างอยู่ริมๆเนี่ย นะฮะวิถีชีวิตนะฮะของท้องถิ่นตรงนี้ก็คงน่าจะเป็นเรื่องการประมงนะฮะเพราะว่าน้ำที่เนี้ยทั้งปีอ่ะมีนะฮะไม่ถึงกับแห้งเพราะเป็นเขื่อนนะฮะน้ำก็มีทั้งปีแต่ว่าเนี่ยจะแห้งอย่างเงี้ยนะฮะสังเกตการพัดมานะฮะระดับน้ำเนี่ยนะก็จะค่อยๆหลั่นแห้งลงไปนะฮะ กุ้งหอยปูปลานะฮะอันนี้น่าจะเป็นที่ชาวบ้านเขากินเสร็จแกะเปลือกหอยแล้วก็ทิ้งไว้ นะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ทะเลนะครับหอยพวกนี้มันน่าจะอยู่ที่ทะเล เห็นไหมครับสภาพ โอ้ยนะ เล่นเอาเหงื่อตกเลยนี่เหงื่อเปิดเป็นซิบซิบซิบเลยเพราะอะไรเพราะหูแหวน หัวหลังยอกเลย มันนิ่มมันนิ่ม
โคนแล้วอาจารย์นะ
โคนแล้วโคนนี่นิ่มด้วยนะฮะ โคนนิ่มจริงๆ โอ้ยิ่งเย็นยิ่งสวย นี่น้องบิวน้องบิวสวัสดี อ๋อให้ไปปิดรายการก่อน ตามใจพระเอกเขาหน่อยนะเข้ามาด้วยความบังเอิญนะฮะ มาไกลมาไกลนะฮะพาแม่มาหาหมอ
ตรงนี้ได้ครับตรงหญ้าให้เขาลงมาหาเราลงที่อาจารย์
เนอพาแม่หาหมอ เราเจอแล้วก็พาให้เขาเนี่ยนะฮะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวร่วมกับเราด้วย นะครับ ท่านผู้ชมก็นะพยายามติดตามรับชมรายการนั่นไงใช่เลยนะ
เขียวๆนี่ด้วย
ครับอันนี้คืออะไร ขี้ไส้เดือน
ไม่ใช่
ขี้ไส้เดือนไหมเนี่ย
ขี้วัวผมว่า
ขี้วัว คือไอคนที่ถ่ายอยู่เนี่ยคือเดี๋ยวเอากล้องกลับไป ไอคนเนี้ยเขาก็อยู่แถว ที่ไหนนะเป็นคนสุรินทร์
ครับ
สุรินทร์ถิ่นช้าง
สีช้างใหญ่
อันนี้เรามากัน ไปสภาพนะครับค่อยๆเดินไป ตรงเนี้ยก็คือไม่ใช่เลน
เป็นหญ้าแล้ว
นี่คือหญ้าละ
เป็นหญ้า
หญ้ามันขึ้นหลังจากที่ความสมบูรณ์นะฮะแร่ธาตุต่างๆที่พัดพาขึ้นมานะครับโอ้โหอันนี้อุนจิน้อยนะครับอย่าไปแตะมัน คือพวกเขารอเราอยู่ ไฮโยเซ่ โอเค คนญี่ปุ่นก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับ
นั่นไงใช่เลย
บิวเขาเลี้ยงตรงนี้เลยบิวเนี่ยวัวเมื่อกี้ไปดูอ่ะ แล้วเขาก็นอนนั่น นอนเฝ้าวัวเลย
นอนตรงนั้นเลยหรือเปล่าอาจารย์
เดี๋ยวงูนะ
ใช่ครับ